น้องโปรดวันนี้แดดแรงมากเลย โอ๊ยร้อนจะไม่ไหวแล้วเนี่ย โอ๊ยร้อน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  น้องโปรดร้อนใช่ไหมลูกโอ้น้องโปรดอยากกินอะไรเย็นๆกันไหม
อยากกินอะไรเล่นๆครับ
เราไปหาน้ำกินกันไหมน้องโปรด
ไป
เอ๊ะน้องโปรดแถวนี้เขามีเซเว่นหรือเปล่า
มีเซเว่นสวนสัตว์
อยู่ตรงไหนเซเว่นกล่องกระดาษ
เดี๋ยวเราเปิดทาไป
ไหนตรงไหนพาแม่ไปหน่อย
นี่ไง บัตรเซเว่นสวนสัตว์
ฮะเซเว่นกล่องกระดาษจริงๆด้วยตั้งอยู่ตรงนี้นี่เอง
เซเว่นกล่องกระดาษยินดีต้อนรับครับ
มีอะไรกินบ้างเนี่ยน้องโปรดไปดูสิ
เฮ้ยมีจานแล้วก็มีน้ำเซเว่น
ฮะมีโออิชิกินทีโปเกมอน
โปรโมชั่นใหม่แถมการ์ดโปเกมอน
ฮะจริงเหรอแถมการ์ดโปเกมอนด้วยกำลังอยากได้อยู่พอดีเลย
นี่ซื้อ3 ขวดแถมการ์ดโปเกมอนครับ
เลือกเลยหนูจะเอาสีอะไรคะติ๊กตัก
ไม่มีเงินหยอดสามารถซื้อได้ไหมครับ
ไม่ได้
โอ้ใจร้ายที่สุดในโลกเลยเซเว่นเนี่ยเซเว่นนี้ชื่อสาขาอะไรครับ สาขาโครงกระดูกหรือเปล่า
ใช่
มีพี่ผีนั่งอยู่ข้างบนด้วย
อันนั้นเป็นคนต้อนรับครับ
เหรอคนต้อนรับคนต้อนรับทำไมที่นี่ดูน่ากลัวจังเลย
<laughs>
หยอดเลย
เดี๋ยวพอ
รับสินค้าด้วยครับเดี๋ยวรออีกนะเอาสีแดงแล้วก็สีเหลืองด้วย
20 บาทครับ
อ๋อขวดละ10 บาทโถ
อ๋อเอาหยอดเพิ่มไปอีก หยอดเพิ่มอีก20โอเคส่งมาเลยครับ
ไหนรับสินค้าครับ ตู้อัตโนมัติใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
หรือว่าตู้อัตโนมือ
อัตโนมือครับ
อัตโนมือไหนโอ้โหอัตโนมือพี่ปลื้มนั่นเอง
เอาถุงไหมครับ
ไม่รับถุงนะเพราะว่าภาวะโลกร้อนเดี๋ยวถือไปแต่ อย่าลืมให้การ์ดโปเกมอนนะ
เอามาเลยหนึ่งใบสุ่มเหรอให้มาเลือกเองว่า พนักงานเซเว่นเลือกให้โอ้โหไหนหน้าตาเป็นไงอะ
ไหนน้องโปรดเป็นยังไงโชว์สิ
ว้า
ว้า
ว
ว
ถ้าอยากได้อีกใบต้องทำไงนะครับ
ซื้ออีก3
โอ
ซื้ออีกนะอุ้ย
้ ย
มีเงินเหลือพอดีเลยเอา3สีเลยไหม
เอา3 สีเลย
สามสีเหมือนเดิมนะพนักงานเซเว่น10 บาท 15 บาท ไข่10 บาทโอ้โห
ล่วงลงมาแล้วโออิชิ
มาเร็วเกินตู้ทำงานรวดเร็วเกินการ์ดโปเกมอนอีก1ใบ โอ้โหนี่
นี
ได้1ใบแล้วว่า
่ได้อีกหนึ่ง
พออยากเห็นนะข้างในเป็นยังไงอะครับ
ฮะเราแกะกันไหมทุกคนเดี๋ยวน้องโปรดกับแม่กำลังจะแกะการ์ดโปเกมอนกันนะ
จริงเหรอเขาบอกว่ามีให้สะสม10ลายเลยนะแต่เป็นการสุ่มนะ
นี่ ใช่ใช่
แกเลย
โอเค
โอ้ยพี่
แกะเลยอุ้ย
เอาปากกาหนูให้ดู
เพิ่มเก็บพี่เพิ่มเก็บ
น้องโปรดไหม
โอ้ยพี่เพิ่มยังไม่ให้ดูเอ้ยน้องโปรดยังไม่ให้ดูนะโอ้โห
โอ้โหได้ตัวอะไร
รูปอะไรครับ
ป้า
ฮะปู
ไปให้เพื่อนๆดูสินี่ของน้องโปรด
ปลา
ปลาอะไรอ่ะ
โท ซินคินโตโทซาคินโต
แล้วมาดูของแม่บ้าง
จริงเหรอ
ของแม่อะไรพ่อของแม่อะไร
โอ้โห ปิ๊ปปี้โอ้โหสวยมาก
ว้าวปิ๊ปปี้ตัวสีชมพูไง
ปิ๊ปปี้สีชมพูเงาเงาวิ้งวิ้งเลยอะ
เราซื้อมาเราต้องกินให้หมดนะน้องโปรดชนกันหน่อย
เฮ้ยทุกคนเป็นอะไรกันเป็นอะไรครับทุกคน
กินโออิชิเยอะไปเพราะอยากได้การ์ดโปเกมอน
ท้องใหญ่เลยท้องอืดเลย แย่แล้วทำยังไงดีครับพนักงานเซเว่นลูกค้ากินจนท้องอืดท้องบวมแล้วกินไม่ไหวแล้ว
แจกหมดเลย
หาจะแจกให้หมดเลยเหรอหมดกล่องนั่นน่ะนะ
ไป
จริงเหรอ
ขอแกะด้วยได้ไหม
ได้ออกมาเลยว้า
สัตว์ประหลาดหก
ย มาครับทุกคนเรามาแกะการ์ดโปเกมอนโปรโมชั่นของโออิชิกันเราลงทุนซื้อมาให้เพื่อนๆดูเลยนะว่า1กล่อง1แพ็คเราสามารถสะสมได้ครบทั้ง10ใบหรือเปล่าก่อนที่เราจะได้มาเราต้องซื้อโออิชิ3ขวดถึงจะแถม1ใบเลยนะทุกคนอ้าวพี่ปื้มอยากลุ้นแล้ว
น้องโปรดนะเดี๋ยวน้องโปรด
เราขอให้ได้ปิกาจูสีใบสีทองด้วยนะ
ทีเดียวได้เลยอ่ะ
จริงเหรอ
ใช่
ใบสีทองเลยนะ
ใช่
โอ้โหจริงเหรอ
จู
ปิกาจูสีทองอะนะ
ใช่
โอ้ยจริงๆนะพี่ปื้มได้น้อง
ว้ายตัวอะไรอ่ะปีลินซีลีนโอ้โห3ตัวยังไม่ซ้ำเลย
โอเคเอาพี่ปื้มโชว์สิ
จริงเหรอ ปิกาจูสีทองเย้ปิกาจ
ปิกาจู
ู
เดี๋ยวแกะ
ปิ
เอาสี่แบบแล้วสี่แบบแล้ว
กา ปิกา
ปิกาจู
สี่แบบแล้วต่อไป
โอ้เซเว่นนี้กล่องนี้ดีมากเลยครับ
นี่กล่องแรกของเซเว่น
เราได้มาวันแรกที่โปรโมชั่นนี้เปิดเลยนะครับ สามเปล่า
ซ้ำไม่ซ้ำไม่ซ้ำ
โอ้ย โอ้ใครตัดการ์ดขาด
แม่
โอ้โห
โอ้ยตัดยังไงเนี่ย
ตัดกันยังไงนี่การ์ดขาดเลย
โอ้ยขาดเลยเราก็ไม่ซ้ำด้วยนะขอโทษขอโท
ใบไม่ซ้ำด้ วย
ขอโทษด้วยนะ
โอ้
เนี่ย
การ์ดแหว่งเลยอ่ะ
โอ้ยการแบ่งขอโทษนี่ไงนี่ไงนี่ไง
โอ้โหเศษชิ้นส่วนเลยอ่ะ6
นี่ไงส่วนนี้ไง เดี๋ยวแม่
ใบยังไม่มีใบซ้ำเลยนะทุกคน นะ โอ้ไม่ซ้ำอีกแล้วคาโมเนก
ไหนไหนิไหน ว้าว
ดูดิที่การ์ดเขามีเขียนโออิชิด้วยนะ
เขาบอกว่า แบบสุ่มมี10แบบ
สะสม ใช่มี10 แบบ
อุ้ยถ้าเราได้ครบ10แบบ
ถ้าได้ครบ10 แบบใน1กล่องแล้วก็โชคดีมากเลยนะ
ใช่ไหมตอนนี้
แต่ละกว่าเราจะ
กว่าเราจะสะสมได้
ใช่เราก็ท้องอืดมาแล้วล่ะครับ
แล้วก็เราไปซื้อที่เซเว่นไกลมาก
ใช่กว่าเราจะหาได้นะ แล้วเป็นวันแรกที่เราได้มาด้วยนะ
แม่กันไกลมาบอ มือตัดทิ้งแล้วนะ
ไม่เป็นไรน้องโปรดได้อยู่ ได้อยู่การ์ดขาดไปแล้วใช่ไหม
โอเคนี่น้องโปรทำอีก
เพราะแต่ละใบมีราคาโอ้โห ครบแล้วดิ1 2 3 4 5 6 7 8
ซ้ำไหมน้องโปรซ้ำไหม
3แล้วอ่ะได้
อ๋อซ้ำนี่ไงนี่ไงนี่ไง
ได้นี่
น้องโปรดได้นกถือต้นหอมใช่เปล่านี่ไงจริงๆนกถือต้นหอมเห็นเปล่าใครเห็นบ้างนกถือต้นหอม
อ่ะ
โอ้ยแล้ว
<laughs> สามอีกแล้วเหรอโอ้โห
ซ้ำตัวไหนซ้ำตัวไหนซ้ำตัวนี้ตัวนี้ซ้ำเอาไว้
สามตัวนี้ โชคอย่างน้อยโชคดีแล้วปิกาจูทองมาแล้ว
ใช่ใช่
เรื่องอันนี้
เอา
โอ้สาม
อ้าว สามใบขาดแล้ว
เริ่มซ้ำแล้วเริ่มซ้ำแล้ว
เริ่มซ้ำแล้วครับ
อุ้ย
เราขาดอะไรบ้างอ่ะ
ดูสิ
ใครได้ไม่ซ้ำให้ลูกอม1 เม็ด
โอ้โห
พี่ปื้มสามนะ
1 เม็ดเลยเหรอ
พี่ปลื้มบอกพี่ปลื้มซ้ำเลย
ขอแม่
ปิกาจูทองอีกมาอีกใบหนึ
บอด่ได้
ง น้องโปรดได้
นี่ของแม่ไม่ซ้ำพ่อ
ไม่ซ้ำอีกแล้วอุ้ยเงาจิราชี
นี่
เราอย่าเพิ่งรีบฉีกบางทีเราครบแล้วเราก็ไม่ต้องฉีกก็ได้นะครับ
เอา
นี
ปลดตรงนี้
่ไม่ซ้ำ
พี่ปลื้มไม่ซ้ำโอเค
อ่
ครบยังครบยัง
เดี๋ยว
นับก่อนทุกคนหยุดก่อน stop ก่อน
หยุดก่อน
เดี๋ยวนะ 1
10 แล้ว 10แล้ว
2 3 4 5 6 7 8
เดี๋ยวครับ
9
9 10 ครบแล้ว
10
เราได้สุ่มครบแล้วครบคอลเลกชันแล้วภายใน1กล่องเหลือกี่ใบครับ พวกนี้คื
เราแกะเลยก็แล้วกัน
อใบซ้ำหมดเลยนะเหมาโอชิกับหมดเซเว่นเลยครับ
เหลือ 5 ใบ นั่นไงซ้ำ
วายอะไร <laughs> ซ้ำไง
นั่นไงซ้ำตัวนั้นไงก็พอบอกแล้วว่ามันจะซ้
พ่อบอกแล้วยังไงก็ซ้ำครั
จำ
ำนี่
บเพราะว่าเราได้ครบแล้วครับ
ใช่ว่าเขาเป็นมานี่
เขามีเพียง10 แบบนี่ไงเห็นไหม
น่ะซ้ำ
จะเอาอีก
มีใครได้ปิกาจูทองอีกหรือเปล่า
ได้
ไม่ได้โอ้ได้เป็นเงาอีกแล้วโอ้ยนี่โอ
ซ้ำเนี่ยซ้ำตัวสีชมพูอันนี้
้
พี่ต้นตัว
แสดงว่า1กล่องอาจจะมีใบละ
เอาหนูหมดแล้วว่า
2แบบหรือเปล่า
มือมันเจ็บ
ลอง
ตัวละ2ใบหรือเปล่าถ้าได้ตัวนี้แสดงว่า1กล่องมีอย่างละ2 ใบโอเค
20 นี่แหละตาถูกไหม
อ้าวเราเป็นหนูทดลองให้กับเพื่อนๆได้เลยนะ
จริงด้วยจริงด้วย
จริงเหรอ
แต่ก็เพื่อนๆอาจจะ
จริง
มันอาจจะไม่ซ้ำแบบสองก็ได้นะแล้วแต่เขาจะคะใช่ไหมหรือ
ไม่ซ้ำ ไม่ซ้ำ
เพราะว่ามีสิทธิ์ว่าจะเหมือนเรานะ
ว่ายังไง
ไม่ซ้ำ
แต่สิ่งอย่างหนึ่งคือเพื่อนๆถ้าไม่ได้ซื้อ20ใบ ก็อาจจะต้องไปสุ่มกับเพื่อนๆคนอื่นเห็นว่า
ใช่ นี่ไง
นี่ไงอย่างละ2ใบตัวไหนพลังเยอะที่สุดครับ
ปิกาจูเลย
ปิกาจูเหรอใช่เหรอ
ไม่ใช่
การ์ดพื้นฐาน
นี่
ตัวนี้เปล่านี่ HP เยอะที่สุดพลังโจมตีอยู่ข้างล่าง
ใช่ เอามันตัวเดียวเลย
นี่ 70 70
นี่
100ตีเปี้ยไล่ตีเปี้ย
นี่ไงเห็นไหมเขา
เราจะเอาใบไหนให้เพื่อน
เลย
<laughs> เราเอาใบแหว่งให้เพื่อนเหรอนี่เราบอกนายเพื่อนเรามีชิ้นส่วนมาให้คืนด้วยนะหนึ่งชิ้น
ใช่
แล้วจะไปแจกเพื่อนๆพี่ปลื้มจะไปแจกที่ไหนไปแจกที่ไหนครับพ่อ
ไปแจกใครดีเพื่อนที่โรงเรียนเหรอ โอ้กว่าจะเปิดเทอมเนาะโอเค วันนี้เป็นยังไงบ้างครับไปเพิ่มกินน้ำโออิชิสักหน่อยไหมครับ
กิน
คลิปนี้เราไม่ได้สปอนเซอร์นะครับเราลงทุนซื้อเองแบบว่า
จุกจุก
จุกๆเลยเหมาแทบหมดเซเว่นเลยนะครับโออิชิอ่ะ
ไม่หมดเลย
<laughs> หมดเลยอ่ะหมด shelf เลยอ่ะ
พี่เขาต้องสั่งใหม่
หมด shelf เลยอ่ะ
เราตื่นไปรอตั้งแต่ตี 3
<laughs> เราทำคลิปนี้เพราะความรักโปเกมอนโดยเฉพาะเลยเนาะไม่งั้นเราไม่กล้าซื้อถึงขนาดนี้กันเลยทีเดียวอ้าวโอเคเดี๋ยววันนี้เราขอตัวลาไปก่อนนะครับน้องโปรดอยากเล่นลูกโป่งปั๊มอีกแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
บ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ